นี่จะเจอกับน้องปลาหมึกนะครับผมเลเวลเก้าสิบนะฮะ สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะพาไปทำบัคดันปลาหมึกกันนะฮะซึ่งถามว่าดันปลาหมึกคืออะไรดันปลาหมึกเนี่ยเป็น Daily Dungeon นะครับผมคือ dungeon ที่ทำได้ทุกวันมันเป็นที่ที่ดีมากในการเก็บเลเวลช่วงแปดสิบจนถึงเก้าสิบเก้านะครับคือปกติเนี่ยมันทำได้วันละครั้งใช่ไหมแต่ตอนนี้มันมีบั๊กอยู่นะผมว่าเราสามารถทำกี่ครั้งก็ได้ต่อวันขอแค่มีของอยู่นะผมและไอตัวเงื่อนไขของ item quest มันยังไม่หมดอายุอะนะครับเราสามารถทำกี่ครั้งก็ได้หลายๆคนก็เลยไปเก้าสิบเก้าที่นั่นเยอะมากครับผมเพราะมันยังบั๊กอยู่นั่นเองนะครับไม่รู้เขาจะแก้กันเมื่อไหร่นะฮะดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราพาไปนะครับผมว่าเอ้ยทำยังไงให้มันเกิดบั๊กนะฮะวิธีการเข้าดันปลาหมึกเนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วนะผมสามารถไปดูได้นะครับแบบละเอียดนะฮะแต่อันนี้เอาแบบคร่าวๆแล้วกันก็คือก่อนอื่นเลยซื้อ Silver Wine มาก่อนนะผมจะซื้อแบบนี้ก็ได้หรือซื้อแบบนี้ก็ได้ครับผมมันใช้สองอันนะฮะแต่ถ้าซื้อแบบนี้ เราซื้อสองอันเราต้องไปรวมก่อนนะเช่นอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บ อ่ะซื้อไปสองอันแล้วเราจะได้สองอันแบบนี้ใช่ไหมแต่มันยังใช้ไม่ได้นะมันต้องรวมมันก่อนนะผมให้มันรวมที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ Cat Item Guide เนี่ยเข้าไปเข้ามาแล้วเดินไปด้านบนนะครับ จะเจอกับ เอ็น พี ซี วิสาตัวนี้นะฮะ Magician เนี่ยก็เรียกว่ารวมร่างนะครับ เขาก็จะให้ติ๊กติ๊กแบบนี้นะผมปุ๊บ แล้วมันก็จะรวมเป็นกองเดียวกันนะครับอ่ะอันนี้ถือว่าเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็ไปเกาะแมวมาแรงโดนะครับ เดี๋ยวผมไปแบบธรรมดาให้แล้วกันวิธีไปเกาะแมวสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อไอตัว Silver Wine แบบบล็อกนะครับ ก็ให้คุยคาฟ้าครับผมแล้วเลือกว่าไปอิสลูดนะฮะแบบนี้นะครับแล้วไปที่ท่าเรือด้านบนขวานะครับผมตรงที่เราเกิดอะนะครับตอนที่เราเกิดครั้งแรกอะมาถึงท่าเรือตรงนี้นะฮะคุยกับแมวตัวนี้ครับเลือกข้อสองครับ เสีย หนึ่งพัน Zeny เขาจะพา warp ไปเกาะแมวนะ อ่าอันนี้คือท่าแบบปกตินะแต่ถ้าท่าแบบคนซื้อ Silver Wine แบบกล่องเนี่ยมันจะได้อันนี้มานะครับแมลง เอส พี Care นะผมกดปุ๊บก็จะมาเกาะเหมือนกันแต่ warp คนละจุดนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับผมมาแล้วได้เหมือนกันนะฮะ โอเคแล้วก็เราต้องไปซื้อของ quest ก่อนครับ ของ quest เนี่ยไปซื้อที่ตู้นะฮะด้านขวาของเกาะนะครับตรงที่เป็นรูปขวดอ่ะ อ่ามาถึงตรงนี้ปุ๊บคุยกับ Special Vending Machine นะฮะ เลือกซื้อ Octo Stick ยี่สิบสามชั่วโมงนะครับ มันจะเสีย Silver Wine สองอันนะฮะปุ๊บเราก็จะได้มาแล้ว Octo Stick ยี่สิบสามชั่วโมงนะครับแล้วจากนั้นนะครับผมให้ไปที่ ตรงตีนแมวอันด้านซ้ายสุดอะที่เห็นจุดแดงๆตรงตีนแมวไหมนะครับ นั่นแหละครับวิ่งไปนะฮะ อันด้านซ้ายสุดเลย เมื่อเข้ามานะผมจะเห็นคนเยอะแยะเลยนะผมเพราะคนมาทำบัฟกันทั้งนั้นนะฮะโอเคก่อนอื่นเลยครับผมแกะไม้ออกมานะฮะ ปึ๊บ มันจะเป็นเหล็กแหลมอันนี้นะครับผมเอาไว้เสียบปลาหมึกนะฮะจะมีอายุ ยี่สิบสาม ชั่วโมงนะครับผมมีเวลาของมันนะครับ หลังจากนั้นนะครับใช้สูตรการทำบั๊กนะครับนั่นก็คือกดสร้างตี้นะเอาตัวหลักสร้างตี้นะ นี่เอาตัวหลักสร้างตี้นะผมแล้วชวนตัวเด็กเข้าไปนะฮะชวนตัวเด็กเข้ามา ตัวเด็กเข้ามาแล้วครับตัวเด็กอ่ะก็ต้องมีไม้เหมือนกันนะครับผมต้องลงทุนซื้อไม้ให้ตัวเด็กด้วยนะฮะหลังจากนั้นนะครับผมให้ตัวหลักโอนหัวหน้าปาร์ตี้ให้ตัวเด็กโดยการเปิดหน้าปาร์ตี้ขึ้นมาคลิกขวาครับ เลือกการเลือกตัวแทนปาร์ตี้ ปุ๊บ อ่ะตอนนี้ไอเด็กเนี่ยคือหัวหน้าปาร์ตี้แล้วนะฮะแล้วก็ไปเข้าตัวเด็กครับผมให้ตัวเด็กคุยกับปลาดาวปลาดาวอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเด้งๆอยู่เนี่ยนะครับผม ปลาดาว เลือกว่าช่วยให้เปิดประตูให้นะครับผมให้ตัวเด็กเปิดประตูให้ปุ๊บหลังจากนั้นครับให้ตัวเด็กออกปาร์ตี้ครับโดยการพิมพ์ backslash นะฮะ L E A V E นะก็คือ leave นั่นเองนะฮะออกไปนะฮะแต่ปาร์ตี้ยังค้างแต่ดันยังค้างอยู่นะครับผมเราสามารถเข้าไปดันได้โดยการเข้าประตูตรงนี้นะครับผม เดินหน้าลุยเรียบร้อยครับผมเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นดันปลาหมึกแล้วนะฮะดันปลาหมึกเนี่ยมันจะมีอยู่สี่ห้องด้วยกันครับหนึ่ง สอง สาม สี่เข้าห้องไหนก็ได้นะผมลำดับก่อนหลังไม่สำคัญนะฮะ เข้าไปปุ๊บ นี่จะเจอกับน้องปลาหมึกนะครับผมเลเวลเก้าสิบนะฮะ บอกเลยว่าตึงๆนะครับขอวิ่งออกก่อน เอ่อน้องเขาเลเวลเก้าสิบนะครับผมเป็นธาตุน้ำดังนั้นมันเหมาะกับคนที่เลเวลประมาณแปดสิบจนถึงเก้าสิบเก้านะครับเข้ามาเก็บเลเวลได้นะฮะคือเจ็ดสิบมามันต่ำไปนะครับ อี เอ็กซ์ พี ไม่ค่อยได้นะฮะให้ดูเฉยๆนะครับคือเข้าไปสุดทางเนี่ยมันจะมีบอสปลาหมึกด้วยนะผมเป็นหนวดเลือดเยอะอยู่นะฮะถ้าใครคิดว่า damage ถึงก็เอาเลยนะครับผมเป็นบอสเล็กๆนะไม่ใช่บอสเก่งมากครับผมเป็นหนวดดึกๆๆขึ้นมาเฉยๆอ่ะอ่อนมากนะครับผมแค่เลือดมันเยอะ ก็ตีไปนะผมให้ครบสี่ทางนะฮะเออแล้วก็ไม่ต้องเข้าซ้ำนะเพราะมันเป็นมอนแบบเกิดรอบเดียวอ่ะแล้วตายก็ไม่มีเกิดใหม่อีกแล้วนะครับผมเมื่อเข้าเสร็จนะครับผมครบสี่ทางแล้วออกนะครับออกที่ประตูนี้นะฮะ แล้วเรียกว่าใช่ครับเมื่อออกมานะครับผมก็ทำการระเบิดตี้ทิ้งซะก็ด้วยการออกปาร์ตี้นะฮะโอเคแล้วเราก็ตั้งตี้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมดันปลาหมึกสองนะฮะอ่าแล้วก็เหมือนเดิมเลยครับผมชวนตัวเด็กให้ตัวเด็กรับปุ๊บแล้วก็โยนหัวหน้าปาร์ตี้ให้ตัวเด็กไป เอาไปท่านหัวหน้าตี้จึ๊ก และเอาตัวเด็กเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับช่วยเปิดประตูให้ข้าทีเรียบร้อยนะฮะแล้วเราก็เปิดได้อีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็ให้ตัวเด็กออกตี้เหมือนเดิมนะครับแบบนี้นะฮะคือเปิดเสร็จแล้วมีหน้าที่เปิดแล้วออกนะผมแล้วเราก็เข้าไปดันได้อีกรอบหนึ่งนะครับวิธีเขาก็ทำกันอย่างนี้แหละครับให้มันเกิดบั๊กดันปลาหมึกนะฮะเราก็สามารถทำ process นี้ได้ตั้งแต่แปดสิบยันเก้าสิบเก้าเลยนะครับก็สามารถเข้ามาได้นะผมไม่ต้องไปตบบอสนะคือถ้าตบไอ้แขนสี่ข้างปลาหมึกเสร็จแล้วอะ warp ตรงนี้มันจะเปิดมันจะมีบอสต่อนะครับผมซึ่งเราไม่ต้องตบอันนั้นมันโหดไปนะครับเอาแค่ลูกน้องมันเนี่ยแล้วเราก็ออกมาเก็บเรื่อยๆนะครับผมก็อันนี้ก็ใช้ได้จนกว่าเขาจะแก้บั๊กนั่นแหละครับก็ไม่รู้จะแก้กันเมื่อไหร่ครับเห็นอยู่มานานมากแล้วไอ้บั๊กนี้นะฮะโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด subscribe ทุกคนเวด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ